สวัสดีครับผมเดี๋ยวดูก่อนนิดนึงโอเคบันทึกแล้วถ่ายไปแล้ว take หนึ่งปรากฏว่า กดบันทึกไม่ติดนะครับก็เลยกลายเป็นตอนนี้สับสนนิดนึงเพราะพอพูดไปแล้วรอบนึงมันจะมีสคริปต์อยู่ในหัวซึ่ง Vlog ตรงนี้จะมาแนะนำซีรีส์ใหม่สำหรับซีรีส์ Music in the Digital World ก็ประมาณแบบว่าฟังเพลงในโลกในยุคของดิจิตอลอะไรประมาณนี้ก็ สาเหตุเลยนะมานั่งนึกถึงประเด็นที่หลายท่านพูดกันว่าเป็นดราม่าจริงๆส่วนตัวผมไม่อยากให้เป็นดราม่าแต่คือ พอนั่งคิด เดิมว่าจะปล่อยผ่านช่างมันให้มันจบๆไปเหอะให้มันเงียบๆรำคาญอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายมันไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากปล่อยผ่านไปเท่ากับว่าเรายอมรับข้อมูลที่ไม่ถูกต้องให้เกิดขึ้นให้มีการจดจำว่า ตัวกลางที่ใช้ในการรับส่งข้อมูลของดิจิตอลอย่างเช่นเนี่ยสาย LAN หรือว่าจะเป็นสาย HDMI ส่งผลต่อคุณภาพเสียงส่งผลต่อคุณภาพของภาพซึ่งจริงๆแล้วในโลกของดิจิทัล พูดว่าดิจิตอลเหอะนะครับเราคุ้นติดปากกันว่าดิจิตอลในโลกของดิจิตอลน่ะมันไม่สามารถทำให้เกิดปรากฏการณ์แบบนั้นได้เช่นสาย LAN ที่กำลังเป็นประเด็นในเวลานี้ที่มีการพยายามบัญญัติกันว่าทดสอบแล้ว blind test แล้วผลเป็นเอกฉันท์ว่าสาย LAN สามารถสร้างความแตกต่างในเรื่องของเสียงได้จริงๆคำว่าแตกต่างตรงนี้คือไม่ได้ผิดเพี้ยนในทางเทคนิคแต่เป็นความแตกต่างในแบบที่ว่าเปลี่ยนสาย LAN คุณภาพสูงจะทำให้เบสมันแน่นกว่าเดิมลูกใหญ่กว่าเดิมคุมเบสดีกว่าเดิมเสียงกลางหวานกว่าเดิมหนากว่าเดิมเสียงสูงพริ้วไหวเป็นประกายสะอาดกว่าเดิมอะไรต่างๆซึ่งข้อมูลแบบนี้แหละมันไม่ถูกต้องเพราะอะไรเพราะถ้าหากว่ามองกันเพียงแค่สาย LAN 1 เมตรสุดท้ายทำไมมันทำให้เกิดแบบนั้นได้มันไม่มีอะไรไม่มีข้อมูลใดๆมารองรับเลยซึ่งตรงนี้ถ้าถามผมในมุมมองหรือในข้อมูลต่างๆในโลกวิศวกรรม สาย LAN สาย HDMI ผมจะตอบเลยว่า มันไม่สามารถนะครับทำให้เสียงและภาพเปลี่ยนหรือต่างกันได้จากสาย LAN เส้นถูกๆสาย LAN คนละเส้นกันสาย HDMI เส้นถูกๆกับสาย HDMI เส้นแพงๆหากว่าตัวสาย HDMI เป็นมาตรฐานเดียวกันผ่านเกณฑ์ทั้งคู่เส้นหนึ่งยกตัวอย่างเส้นหนึ่ง10,000กับอีกเส้นหนึ่ง 2,000 อีกเส้นหนึ่ง300ปรากฏว่าทั้ง3เส้น ที่มีราคาแตกต่างกันมากแต่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานหรือผ่าน certificate ของเจ้าของเทคโนโลยี HDMI คุณภาพของเสียงที่ได้คุณภาพของภาพที่ได้จะไม่แตกต่างกันจะไม่มีคำว่าสาย HDMI แพงทำให้สีแดงสดขึ้นหรือสาย HDMI ถูกสีแดงมันจะซีดๆหม่นๆถ้าทั้ง3เส้นผ่านเกณฑ์ standard ก็คือได้รับมาตรฐานนะครับส่วนพอเป็นสาย LAN สาย LAN นี่เป็นการรับส่งข้อมูล ในแบบดิจิตอลก็คือส่งข้อมูลที่เราคุ้นปากกันเข้าใจกันจดจำกันว่า 1001111 มาเป็นแพ็กเกจและเมื่อมันมาเป็นแพ็กเกจมาเป็นดิจิตอลหลายคนก็สงสัยค้านกับตัวเองมันต่างได้อย่างไรในเมื่อต้นทางส่งมาอย่างไรปลายทางส่งไปอย่างนั้นและคลิปนี้ <coughs> เดี๋ยวจะมีตัวอย่างคร่าวๆนะครับจากไว้บอร์ดให้ทำความเข้าใจว่าระหว่างดิจิตอลกับอนาล็อกทำไมอนาล็อกถึงเพี้ยนได้ดิจิตอลไม่สามารถเพี้ยนได้ข้อมูลมาอย่างไรปลายทางก็จะเป็นแบบนั้นซึ่งก็จะเข้าใจว่าเหตุใดทำไมผมถึง มั่นใจหรือกล้าพูดแบบเต็มปากออกหน้าออกตาแบบนี้เลยว่าสาย LAN ไม่สามารถทำให้เสียง เปลี่ยนหรือเสียงเพี้ยนไปได้นะครับนอกจากว่า ข้อมูลมาไม่ถึงเพราะอะไรเพราะดิจิตอลมีข้อมูล มาถึงกับมาไม่ถึงเท่านั้นเองความแตกต่างระหว่างคำว่าโทนเสียงเปลี่ยนกับเสียงเพี้ยน ในบางครั้งมันใกล้เคียงกันเสียงเพี้ยนตรงนี้ที่บอกว่าดิจิตอลให้นึกจินตนาการในส่วนเวลาที่คุณฟังซีดีแล้วแผ่นติดบางทีมันจะมีเสียงอิกอักอิกอักหรือบางทีเงียบหายไปเลยหรือบางทีมีเสียงซ่านั่นคือเสียงที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า unusual ก็คือเสียงที่มันไม่เกี่ยวกับเพลงคือเป็นเสียงอะไรไม่รู้แทรกเข้ามานั่นคือความผิดปกติของฝั่งดิจิตอลนะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นทีวีเป็นภาพก็อย่างเช่นคุณรับชมผ่านจานดาวเทียมแล้วฟ้าปิดที่ภาพมันล้มภาพมันมาบ้างไม่ถึงบ้างหยุดนิ่งค้างเฉยๆหรือบางทีแตกเป็นโมเสกเพราะว่าข้อมูลมาไม่ครบนั่นคือลักษณะของความผิดเพี้ยนในแบบดิจิตอลไม่ใช่ว่าสีแดงซีดลงสีฟ้าหม่นลงอะไรแบบนี้ไม่ใช่เอาละใช้เวลามากเกินไปเดี๋ยวมาดูไว้บอร์ดกันกับเรื่องของดิจิตอลและมาใช้ตรรกะตัดสินพิจารณาด้วยตนเองแบบง่ายๆคุณไม่จำเป็นจะต้องเชื่อผมว่าทำไมผมถึงบอกว่าสาย LAN ไม่แตกต่างแต่เมื่อทำความเข้าใจกับพื้นฐานของดิจิตอลนิดๆหน่อยๆแล้วมีตัวอย่างว่า มันเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเป็นหมื่นกิโลทำไมมันไม่เพี้ยนแล้วมันมาเพี้ยนเอากับเมตรสุดท้ายจากเราเตอร์เข้าเครื่องเล่นเพลงเข้าเครื่อง Music Audio Streaming อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาไว้บอร์ดขึ้นมานะครับ เรามาชมไว้บอร์ดกันนะครับกับในส่วนของพื้นฐานง่ายๆแบบรวบรัดและเชื่อว่าหลายท่านก็พอจะมีพื้นฐานหรือทำความเข้าใจมาบ้างแล้วหลังจากที่มีประเด็นเรื่องของสาย LAN เรามากำลังจะพูดถึงเรื่องของดิจิตัลนะครับดิจิตอลพูดแบบเอาง่ายๆนะเหมือนที่พูดไปบอกดิจิตอลและการติดปากนะครับที่เราจดจำกันง่ายๆว่ามันเป็น binary ที่เราทราบกันอยู่ว่าเรามี1กับ0ในโลกของดิจิตอลจริงๆแล้วอ่ะคำว่า1กับ0อ่ะตรงนี้แหละเวลาเอาไปเล่นมีม แล้วบางคนมีความเข้าใจกันว่า ในตัวสายข้อมูลที่วิ่งมามีเลข 1 กับเลข 0 วิ่งอยู่ ที่จริงแล้วมันไม่มีเลข 1 กับเลข 0 เป็นแค่สัญลักษณ์ที่บ่งบอกให้รู้ว่า 1 บ่งบอกว่ามันคือการเปิดของวงจรกระแสไฟฟ้าไหลได้ 0 บ่งบอกว่าปิดก็คือกระแสไฟฟ้าไหลไม่ได้ ก็เพื่อควบคุมข้อมูลที่จะส่งไปหรือสัญญาณที่จะส่งไปจากต้นทางไปปลายทาง อย่างเช่นว่าผมยกตัวอย่างง่ายๆ มันการปล่อยไฟเป็น square wave ตรงนี้คือลักษณะของดิจิตอล ถ้าเกิดว่าเรามี base ตรงนี้คือ 0 แล้วพอมีไฟเข้าไปก็จะเป็น 1 แล้วพอลดลงมาไม่มีไฟถึงขีดนี้ก็เป็น 0 ขึ้นไปแล้วจะมีช่วงเวลากำหนดว่าทุกๆกี่ millisec หรืออะไรอย่างนี้ ถ้ามันยาวตรงนี้เห็นไหม อันนี้ผมทำให้แคบ พอยาวตรงนี้ปลายทางก็จะรู้ว่ามันคือ 1 แล้วก็คาบเวลาต่อไปคือ 1 drop ลงมาเป็น 0 เป็น 0 เป็น 1 เป็น 0 Data ที่ได้นะครับ ก็คือจาก Signal จากสัญญาณ ลืมพูดไปว่าดิจิตอลเราจะต้องแบ่งออกเป็น 2 ส่วนแบ่งเป็น Signal กับ Data ซึ่งในส่วนที่ส่งผ่านสาย LAN ก็คือส่ง Data ไปในรูปของ Signal ในรูปของ Signal ก็จะเป็นเรื่องของแรงดันไฟฟ้าที่อยู่ในรูปของ Square Wave ตรงนี้ แต่มันไม่ใช่อนาล็อก มันคือ Signal ที่เป็น Pulse นะครับ 0 1 0 1 1 0 0 1 0 จากนั้นเมื่อเราได้ปลายทางเราได้ข้อมูล ก็จะอยู่ในรูปของ Data ที่ส่งผ่าน Signal มาที่เราได้มาตรงนี้ยกตัวอย่างเลยนะ 0 1 0 1 1 0 0 1 0 จากนั้นก็มีความเข้าใจกันมีการมองกันว่าเนี่ยเวลาที่ส่งสัญญาณมา เวลาที่โดนรบกวนต่างๆ พวก binary 0110 ตรงนี้มันเพี้ยนได้ มันอาจจะกลายจาก 1 แล้วกลายเป็น 0 หรือ 0 แล้วกลายเป็น 1 ผมมีข้อมูลเพิ่มเติมให้ดูว่าจริงๆแล้วอ่ะคนที่คิดค้นคนที่ออกแบบมา เขาก็คิดเผื่อตรงนี้เอาไว้แล้วนะครับ พูดถึงในส่วนของ Signal เมื่อกี้ที่อธิบายไว้แล้ว ว่าตรงนี้ผมมี Data ที่มี Data Packet ที่จะส่งไปปลายทาง ตัวอย่างเช่น 1 0 1 0 1 1 0 1 ถ้าเอาคนที่เข้าใจ logic ก็คือเปิดปิด เปิดปิด เปิด เปิด ปิด เปิดในตัววงจร ในตัวชิป ในตัวประมวลผลต่างๆ และเวลาที่ส่งสัญญาณ มันก็ส่งไปในรูปของ Square Wave ที่ส่งกระแสไฟไป basic พื้นฐานที่พอจะทราบกันว่า 0 โวลต์ก็คือไม่มีไฟก็คือปิด แล้วก็ดิจิตอลมักจะใช้ 5 โวลต์จริงๆ ใช้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่โดยมากนิยม 5 โวลต์กัน 5 โวลต์ ถ้าเกิดว่า 5 โวลต์ก็คือเปิดมีไฟ 1 แต่เขาออกแบบไว้แล้วมันจะมี gap ว่าอย่างเช่น ลดต่ำลงมาจนถึง 4.5 โวลต์ก็ถือว่ามันคือ 5 โวลต์ถ้าเกิดในส่วนของ 0 โวลต์ลดต่ำลงมาบางทีไฟมันสวิงไปแกว่งไปแกว่งมาเพราะโดนรบกวนหรือภาคจ่ายไฟอาจจะไม่ดีอะไรต่างๆดีดขึ้นไปไปจนถึง 0.5 โวลต์ก็ยังถือว่าเป็น0ก็คือไม่มีไฟนี่คือจุดหนึ่งที่เอามาใช้อ้างบอกว่าเนี่ย square wave มันไม่ได้สวยเป็นเส้นตรงเสมอมันไม่ได้เป็นเหลี่ยมสวยๆเสมอมันก็ยึกยือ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 แบบนี้แล้วทำให้บางทีเลข1เพี้ยนเลข0เพี้ยนแต่ในทางวิศวกรรมในทางเทคนิคคนที่คิดเขาเผื่อมาแล้วเช่นว่าเนี่ยมันยึกยือก็จริงชุดนี้ในช่วงเวลาตรงนี้ time domain ตรงนี้โดยส่วนมากก็คือทั้งหมดเลยเลี้ยงตัวไฟ 4.5 ถึง 5 โวลต์เราก็ได้ Data 1 ตรงนี้ก็ยังอยู่ใน gap ที่ออกแบบเอาไว้ 0 ตรงนี้ดีดขึ้นไปถึงแม้มันจะไม่เรียบตรง 5 โวลต์เป๊ะเสมออาจจะ 4.6 4.7 4. อะไร แต่อย่างน้อยมันก็คือสถานะเปิดเราก็ได้ 1 สุดท้ายเดินทางมาถึงจังหวะตรงนี้อาจจะช่วงเวลายาวหน่อยดูเหมือนว่ามันไม่เรียบแต่สุดท้ายปลายทางก็ได้รับแพ็กเกจถูกต้องครบถ้วนซึ่งต้นทาง 10101101 แพ็กเกจที่เราได้ Data ที่เราได้รับในปลายทาง 10101101 จะเห็นได้ว่า ดิจิตอล เมื่อมันมาถึงเมื่อเราได้รับแพ็กเกจข้อมูลทั้งหมดที่ได้เหมือนกันกับต้นฉบับแล้วแบบนี้พอเหมือนกันมันเพี้ยนได้อย่างไรนะครับคิดดูคิดง่ายๆเลยนะและลองมาดูเมื่อเข้าใจพื้นฐานคร่าวๆนิดนึงก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกันทีละนิดทีละนิดใน EP ต่อไปซึ่งมันจะมี common sense หรือว่า วิจารณญาณเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูที่บอกว่าทำไมสุดท้ายแล้วสายแลนเมตรสุดท้ายมันไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เรามาชมกันต่อนะครับ คราวนี้เรามาใช้ตรรกะของตัวเองพิจารณาด้วยตนเองผมไม่ได้ชี้นำไม่อะไรเลยนะครับคือคิดเอาเองติงเอาเองว่าตกลงแล้วมันควรจะไปทางไหนสำหรับ เจ้าสายแลน1เมตรสุดท้ายเริ่มต้นพูดถึงเรื่องของ Music Streaming ปัจจุบันก็ใช้บริการ Tidal ใช้อะไรหลายๆอย่างนะครับหรือจะ stream ในบ้านแต่เบื้องต้นก็เอาเป็นเรื่องของผ่านอินเทอร์เน็ตซึ่ง หลายท่านก็คงจะทราบอยู่แล้วว่า เซิร์ฟเวอร์ของ ผู้ให้บริการเพลงต่างๆอาจจะอยู่ในยุโรปอาจจะอยู่ในอเมริกาจะเห็นได้ว่า เส้นทางการเดินทางของอินเทอร์เน็ตผ่าน สาย optic ที่อยู่ใต้ท้องทะเลที่ฉลามชอบไปกัดก็ไม่รู้ทำไมเห็นไหมว่าเนี่ยถ้าเกิดอยู่ฝั่งนี้นะครับก็วิ่งผ่านมหาสมุทรแปซิฟิกแล้วมาโผล่ที่นี่อาจจะแวะญี่ปุ่นหรืออะไรต่างๆมาขึ้นในบ้านเราขึ้นแถวชลบุรีศรีราชาหรือถ้าเกิดอยู่ฝั่งนี้ของอเมริกาฝั่งตะวันออกของอเมริกาก็อาจจะต้องวิ่งเข้ายุโรปก่อนแล้ววิ่งไปทัวร์แอฟริกาวิ่งผ่านทะเลทรายซาฮาราเจอความร้อนนะครับลงมาแล้วมามุดน้ำขึ้นที่สตูลและเมื่อมันเดินทางมาเป็นพันพันกิโล คิดนิดนึงนะว่าไอตัวที่บอกว่าสัญญาณ 100111100 มันไม่มีโอกาสที่จะบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนได้เลยหรือที่เดินทางมาเป็นพันกิโลพันกิโลเอาจนมาถึงประเทศไทยเมื่อเดินทางมาถึงประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นก็มาจาก US วิ่งเข้าไปที่โหนดหลักอาจจะเป็นศรีราชานะครับก็วิ่งไปที่ผู้ให้บริการก่อน ISP เราใช้อะไรกันบ้างเราใช้ 3BB AIS True หรืออะไรต่างๆกว่าที่จะเดินทางมาถึงผมอย่างเช่นผมอยู่ที่สงขลาเดินทางลงมาก็มาในลักษณะของออปติกวิ่งมาอีกเป็นพันกิโลจากกรุงเทพลงมาที่สงขลาประมาณพันกิโลเมตรพอดีเลยพอลงมาถึงผ่านกว่าที่จะได้เข้าบ้านของผมผ่านเสาไฟฟ้ามีการม้วนอีรุงตุงนางผสมกันกับยี่ห้อโน่นยี่ห้อนี้ลากผ่านสายไฟต่างๆสายไฟฟ้าแรงต่ำแรงสูงวิ่งเข้ามาพอเข้ามาถึงในบ้านปั๊บมาในรูปของออปติกก็เป็น 1001111 เข้ามาที่ตัวเราเตอร์แปลงสัญญาณจากแสงเป็นสัญญาณไฟฟ้าที่ยังคงเป็นดิจิตอลแล้วก็จากนั้นเอาสายแลนเทพความยาว1เมตรเมตรครึ่งต่อจากเราเตอร์เข้าสู่ตัว Music Player ซึ่งจากเดิมปกติเคยใช้สายแถมแบบนี้แล้วนะครับบอกว่าทำให้เกิดความผิดเพี้ยนทำให้เลข1เลข0 0 1 1 1อาจจะเพี้ยนเป็น 1101110 แบบนี้ได้แล้วเปลี่ยนเป็นสายเทพ1เมตรดีขึ้นทุกอย่างจากนั้นที่ผ่านมาตลอดระยะทางเป็นพันๆกิโลแล้วเมตรสุดท้ายตรงนี้มันช่วยได้อย่างไรมันส่งผลได้ขนาดนั้นเลยหรือมันส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระดับโทนเสียงเปลี่ยน เสียงเบสดีขึ้นเสียงกลางอุ่นหนามากขึ้นเสียงสูงไม่คมบาดหูเปิดกว้างโปร่งเอ้ยมันเปลี่ยนได้ขนาดนั้นถ้ามันเปลี่ยนได้ขนาดนั้นทำไมบริษัทใหญ่ๆบริษัทที่มีชื่อเสียงในวงการจริงๆวงการ audio ที่แบบยาวนานมาตั้งแต่ในอดีต JBL Bose Shure อะไรต่างๆทำไมเขาไม่สนใจมาลุยตลาดทำไมต้องแบ่งตลาดตรงนี้ให้คนอื่นด้วยเนี่ยคือตรรกะตรงนี้คิดง่ายๆเอาเองแล้วกันนะครับซึ่งพิจารณากันดูนะว่า คุณเลือกที่จะเชื่อแบบไหนเชื่อว่ามันต่างหรือมันไม่แตกต่างกับเมตรสุดท้ายที่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างที่สามารถลดความผิดเพี้ยนได้แล้วที่ผ่านมามันไม่ผิดเพี้ยนเลยใช่ไหมมันเพี้ยนหรือเปล่านี่แหละนี่คือเหตุผลที่บอกไปว่าถ้าอะไร มันเป็นดิจิตอลอยู่ในรูปของแพ็กเกจ เราจะมีเพียงแค่มาถึงไปถึงหรือไปไม่ถึงมาถึงหรือมาไม่ถึงเท่านั้นเองเหมือนที่ยกตัวอย่างไปในต้นคลิปนี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่า สาย LAN หรือสาย HDMI มันไม่สามารถทำให้เกิดความแตกต่าง ในส่วนของโทนเสียงได้ตามที่พูดไปทุกครั้ง อันนี้คลิปแรกไม่อยากให้มันยาวไปกว่านี้แล้ว อันนี้คือแบบใช้ตรรกะง่ายๆ ส่วนถ้าเกิดจะให้ลงลึกกว่านี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูกันกับประเด็นที่ว่า เนี่ยมันเพี้ยนกันได้นะ เพี้ยนจาก 100 1110 กลายเป็น 110111 แล้วทำให้โทนเสียงมันเปลี่ยน มันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า โอเค แค่นี้แหละ ฝาก Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่พลาดซีรีส์นี้ ซีรีส์ Music in the Digital World หรือ Music in Digital World ซึ่งก็จะมีออกมาเรื่อยๆ ต่อเนื่องให้ได้ทำความเข้าใจกันเรื่องของการแปลงอนาล็อกเป็นดิจิตอล ดิจิตอลเป็นอนาล็อก เรื่องของ sample rate sampling นะครับ เรื่องของ bit depth อะไรต่างๆ ก็จะมีให้มาได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ แน่นอน โอเค แค่นี้แหละ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาการมารับชมตรงนี้นะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนต้องการ เสริมหรือต้องการแนะนำติชมต่างๆ หรือมีข้อสงสัยอะไรต่างๆ ก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แค่นี้แหละ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ บายครับ
I won't do. Nothing I won't do. Nothing I won't do.